นี่นี่คือ
ถ้ายืนเตรียมร้อง
อ๋อเอาลองเลย
เดี๋ยวถ้าตูดโดนหน้ากูจะถีบให้ร่วงเลย
ขอโทษ ตัวฉันเป็นคนปากใต้บ้านอยู่หาดแย่จังหวัดสงขลาเป็นคนบ้านนอกคอกนา
อ่าอ่าอ่าไอ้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 ปากกับไม้มึงแยกทางกันแล้วอีเวนตอนแหลจนลืมไม้
ได้แค่นี้
อ่า
ลูกจ๋าหน้าสวยใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนใต้เหรอ
ฉันคนใต้ดี
โอ้สวยเนี่ย
ขอบคุณ
พูดเล่น
สวยจริงๆไงฉันเป็นคนสวย
เหรอ
ใช่
มึงสันนิษฐานเองหรือว่าคนบอกเนี่ย
จะ สวยที่เป็นคนสวยฉันเป็นคนปากใต้เป็นคนนครดิ
ฮะ
เป็นคนนคร
นครไหนแหละ
นครศรีธรรมราชนี่
ว้ายตายแล้ว
ทำไม
จริงดิ
จริง
คอยเคยมีผัวอยู่นั่น
เลอ
เออ
มีผัวอยู่นั่นหรือไปที่ไหนก็มีทุกที่ นึกดูให้ดี
อีเวนเลิกพูดไม่เข้าหูแล้ว
คนนครนครที่ธรรมราชนี้
อ่า
บ้านอยู่ในเมืองเลย
จริงเปล่าน่ะ
จริง
บ้านอยู่ในเมืองเลย
ใจ
ติดกับหอนาฬิกาป่ะ
ไอ้รู้ได้ไงวะนะ
ข้างๆหอนาฬิกามีเซเว่นป่ะป้า
เฮ้ย
บ้านมึงอยู่หลังอนามัยเปล่าเนี่ย
ใจเลย
อีที่ว่ามีไฟสีเขียวสีแดงป่ะ
ใจ
นั่นตรงกะหรี่นี่
เป็นกะลีแต่เลิกแล้ว
อ๋อ
เป็นลูกน้องแม่มึงอะ แม่มึงแม่มึงเป็นเจ้าของช่องนี้ แต่มึงไม่ต้องน้อยใจนะถึงแม่มึงเป็นกะลีแม่มึงเลือกเกิดไม่ได้นะแต่แม่มึงเลือกแขกได้
อีเวนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหงือกสั่นมึงเดี๋ยวเหงือกสั่น
มีผัวใหม่แล้วนี่แม่ยาวอ่ะ
ดูได้ไง
มึงเล่าอยู่
โอ้ เป็นคนนคร
มึงก็นะ
เออ
คนนคร
ใช่
แล้วมาทำไมตอนนี้
เอามาทำงานดิ
อ่ะ
มาทำงานหรือมารับจ้างรำนี่
มึงก็ล่ะ
เออ
เอามารับจ้างรำอยู่กับเขา
ใช่ทีแรกนะทำงานแต่ไม่ประสบความสำเร็จนี่เปิดบริษัทใหญ่เลยนี่
เหรอ อ๋อ
เปิดบริษัทขายตู้เย็นนี้
มึงอะนะ
ใหญ่
ทำไมแล้วทำไมไม่ประสบความสำเร็จขายตู้เย็นน่าจะดีนะ
ไม่ดีเจ๊งนี่
ทำไมถึงเจ๊งอ่ะ
กูไปขายที่ขั้วโลกเหนือนู่น
พ่อขายตู้เย็นโคโลกเหนือ
กู
ขายน้ำแข็งทั้งนั้นเลยโคโลกเหนือ
กูหยอกเล่นกูหยอกเล่นแต่ตอนนี้กูมาเป็นเซลแล้ว
อ๋อเป็นเซล
เออกูมาเป็นเซล
เป็นเซลขายของอะเหรอ
ใช่
เฮ้ยขายอะไรเดี๋ยวกูอุดหนุนมึง
ไอ้มึงอย่าโกหกกูนะ
เออเดี๋ยวมึงกูช่วยอุดหนุนเต็มที่
เอ้ยกูขายโลงศพไง อุดหนุนกูสักสองใบไหม
ของไง เอามาพ่อกูยังไม่ตาย จะบ้าเปล่า
เฮ้ย กูบอกตรงๆเลยนะ
ทำไม
กูมาทีแรกนี่กูมาเล่นกับอดิเทพได้ไหมแต่เมื่อสองวันนี้ไปเล่นที่กรุงเทพกูไปไม่ถูกกูขับรถไม่ถูกนี่
ทำไม
กูก็เหมาแท็กซี่นำ
อ๋อไปเล่นในกรุงเทพ
เออ
มันหลายตอกซอกซอย
ใจ
มึงก็ละเหมารถแท็กซี่นำไป
มันเอากูสามร้อย
ให้ตังค์เลยป่ะ
เอากูจ่ายตังค์เลยนี่
โอ้สปอร์ตนะ
พอกูตกลงกันเสร็จเรียบร้อยมันขับนำกูไปเลยนี่พอมันออกถนนใหญ่ออกถนนใหญ่ได้นี่
เออ เออ
มันกลับมันขับมากูอ้อมเก้าซอยนู่นซอยนี้กูกะว่าไอ้นี่ต้องหลอกกูแน่เลยนี่กูก็ตัดสินใจเหยียบเหยียบกวดมันไปอ่ะ
เอา โอ้ไปให้ตังค์มันก่อนด้วย
พอถึงตีแยกไฟแดงนะกูปาดหน้ามันกูลงไปเคาะกระจกมันเปิดกระจกมานี่กูเข่าอ่อนเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูตามผิดคันนี่
โง่นะไอ้เหี้ยเนี่ย มึงมาโชว์ความโง่เขาทำไมเนี่ย
แต่กูบอกตรงๆนะ
ที่หมายสะกิดอีกแก
กูคุยกับมึงเนี่ย กูกับกายกับกาวอ่ะ มึงเหมือนมึงเหมือนเพื่อนกูอ่ะ
ฮะ
มึงเหมือนเพื่อนกู หน้าตามึงเหมือนเพื่อนกูสมัยกูเรียนอยู่มัธยมนี้
กูอ่ะ
เออแต่ตอนนั้นนะมึงอะเกมึงเรียนไม่จบมาแต่พอมึงเรียนเรียนไปนะมึงก็ไปก่อคดี กูต้องขอโทษมึงด้วยที่กูไม่ได้ไปเยี่ยมมึงนี่
กูเป็นไร
มึงติดคุกอะ แล้วกูเสียใจอย่างแรงเลยนี่ กูไม่ได้ไปงานมึง
กูจัดงานอะไร
พ่อมึงตาย กูไม่ได้ไปอะ แล้วแม่มึงมาเปล่าพาผัวนิโกมาหรือเปล่า
คิดไปเราเป็นช่องเป็นฉากไป
กูเคยมีเพื่อนนะเออแต่ว่าไปอย่างว่าเฮ้ยกูจำมึงได้มึงเป็นเพื่อนกูใช่ไหม สมัยเรียนมึงเคยยืมตังกูไปสามร้อยมึงไม่มีข้าวกินนี่
อ้าวชิบหายคุยไปคุยมาเป็นหนี้ไปแล้วกู
กูจำมึงได้มึงยืมตังกูไปสามร้อย
ใช่เปล่า
ใจกูจำมึงได้
แล้วจะเอาไงอ่ะ
มึง
เอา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 
มึงมีตังติดตัวเท่าไหร่
มีอยู่เจ็ดร้อยได้รางวัลมา
เอามาเอามาสามร้อยมึงใช้กูมาแล้วก็หายกันไป
เออสองร้อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ต้องสามร้อย
ไม่ไม่มีมันกูมีตังค์ย่อยสองร้อย
เออกูเอาสามร้อย
มันเป็นแบงค์ห้าร้อย
ไม่เป็นไร
อ่ะอยู่ที่หมายก็มันมีมีมันมีแบงค์ห้าร้อย
เออเอามา
ก็
เอามา
เอาไปสองร้อยก่อนได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ต้องสามร้อยนี่ เอาไปห้าร้อยมา
แล้วมึงทอนกูนะ
เออ
อ่านี่อ้าว
ไม่มี ไม่ได้พกตังค์มา
ไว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 
กูกูยืมมึงมาเท่าไหร่เนี่ย
กูติดหนี้มึงสามร้อย
สามร้อยกู
กูแบงค์ห้าร้อยไปเนี่ย
กูต้องทอนมึงเท่าไหร่
สองร้อยเนี่ย
กูยืมมึงสองร้อยก่อนนะ
ไหนวุ่นวายวะมึงอ่ะ อ้าว
เออ อันนี้นะ กูให้มึง อันนี้กูทอนมึง ที่เหลือหายกัน
เออ
มาว่ากันต่อดิ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรมึงมีอะไรอะไรมึงมีอะไรจิตใจดิ
กูติดหนี้มึงเท่าไหร่นะ
มึงติดหนี้กูสามร้อย
ใช่สามร้อยใช่อันนี้ถูก
เออ ถูกถูกไหม
ถูกถูกถูก
เออมึงให้แบงค์ห้าร้อยกูมา
ทีแรกกูจะให้สองร้อยมึงไม่เอาไง
กูไม่เอากูไม่เอากูต้องเอาสามร้อยนี่
แต่กูมีแบงค์ห้าร้อย
อ้าวนี่ไงมึงให้กูมานี่กูยังไม่ได้ไปไหนเลยนี่
อันนี้ของกูอ่ะ
เออกูมึงให้กูมา
อ่ะกูให้มึง
เออปึ๊บจับ
กูก็บอกว่าอ้าวเฮ้ยอย่างนี้มึงก็ทอนกูสองร้อยนะ
ถูก
อ่ะมาตังทอน
อ้าวกูไม่มีใช่ไหม
มึงไม่มี
อ้าวกูยืมมึงอ่ะมึงเอาตังมา
อ่ากูให้
เอออ้าวนี่
ร้อย
นี่สองร้อยนี่โจงโจงเลยนะนี่นะ
อ่ะทุกคนรู้เลยอ่ะ
อ่าสองร้อยนี่นะ
อ่ะ
กูยืมมึงมาสองร้อยนะ
ใช่
กูทอนมึง มึงเข้าใจไหมเนี่ยมึงงงอะไรเนี่ย นี่ กูมึงใช้กูมาสามร้อย
อ่าอ่า
กูอ่ะมึงเอาไปก่อน
อ่าอันนี้อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว
กูยืมใครไม่มีเลยเออกูกูก็ยืมมึงสองร้อย
ไม่มีเลย กูให้มึงสองร้อย
อ้าวป๊าบนี่สองร้อย
ปั๊บ มึงต้องทอนกูสองร้อย
อ้าวเจอป๊าบจึ๊บ
อ่า จื้อ
หายกัน
ก็แค่นั้นแหละ
เออ เมื่อสองวัน
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เจ้ากูไม่น่ามีตังค์ให้ปวดหัวเลย
เอาว่าผ่านผ่านไปก็แล้วกัน
เออ
เมื่อสองวันนะกูไปงานศพเพื่อนกูมาเพื่อนกูเพิ่งตายนี่
เพื่อนเมือง
เออกูเศร้าไม่หายเลยวะ
โถเป็นไรตาย
เพื่อนกูอยู่ห้องอะไรนะ เค เอฟ ซี อะไรสักอย่าง
ตีพ่อตีแม่ไง
ห้องอะไรเนี่ย
แอล พี จี
เฮ้ย ไอ ซี ยู
ห้อง ไอ ที ยู นี่
อ่า
ทีนี้เพื่อนกูป่วย เพื่อนกูป่วยใส่ใส่ออกซิเจนจมูกกระปากเต็มเลยนี่
พูดได้ไหม
พูดไม่ได้ที่เวลาคุยกันกูคุยมารู้เรื่องแต่เวลามันคุยกับเรามันคุยไม่ได้มันต้องเขียนจดหมายยื่นให้เราอ่านนี้
โถ
คุยกันไปคุยกันมาอยู่พักหนึ่งประโยคสุดท้ายมันเขียนนะ พอมันเขียนปุ๊บคนจะขาดใจอ่ะเพื่อน
เป็นไง
มัน และแม่งก็ขาดใจตายไปเลย
โถแล้วมันเขียนว่าไงประโยคสุดท้าย
จดหมายคามืออยู่เนี่ย
เออ
กูอ่านนี่น้ำตากูร่วงเลย
มันคงจะบอกให้ฝากพ่อฝากแม่มันด้วยเนาะ
ไม่ใช่ฮะ
มันเขียนว่าไง
มึงเหยียบสายออกซิเจนกู กูรู้สึกผิดนี่เดี๋ยวนี้ทำยังไงจัดงานศพมา กูก็ไม่มีตังไปนิมนต์พระนี่ กูก็ตัดสินใจว่าเอาวะเดี๋ยวกูเป็นเจ้าภาพเองแต่กูไม่ใช้นิมนต์พระ
เอาไง
กูใช้เปิดแผ่นซีดีเอา แผ่นเดียวตรวจได้ทั้งงานนี่
เออ
มึงเชื่อไหมใครมาก็นั่งไหว้ตู้ลำโพงกันเป็นแถบเลยนะ พอวันเผานี่เพื่อนกูอีกไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะ
ทำไมอ่ะ
แม่งแผ่นสะดุดดิ อากุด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 ไม่สลาสักทีนี่
โอ้ยเอ้ย
มึงเรียนจบปอะไรนี่
โอ้ยกู